สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับ NadchadaTravel ค่ะ และตอนนี้นะคะมายก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิทที่บางแสนค่ะ มาอยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งร้านกาแฟร้านนี้นะคะเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเลยค่ะ และสไตล์การตกแต่งร้านกาแฟที่นี่นะคะ ก็แตกต่างจากร้านกาแฟที่มายเคยแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ และมายก็ชอบบรรยากาศการตกแต่งร้านกาแฟของที่นี่มากๆเลยนะคะ จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ และคาเฟ่เปิดใหม่ที่มายแนะนำนะคะ เพื่อนๆก็คือ Theoldlantern นี่เองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ซึ่งคาเฟ่ที่นี่นะคะก็จะเป็นสไตล์แคมป์คาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ในลักษณะแคมปิ้งนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาทานกาแฟที่นี่นะคะ แล้วก็มานั่งอยู่ในแคมปิ้งได้โดยที่เราไม่ต้องค้างคืนเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไป ก็จะเป็นแคมปิ้งแบบนี้นะคะ
ที่นั่งของทางร้านนะคะก็จะทำเป็น outdoor ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเขาจะทำเป็นเต็นท์นะคะ ตั้งอยู่รอบบริเวณสนามหญ้ากว้างค่ะ ก็จะให้ feel เหมือนเรากำลังนั่งดื่มกาแฟชิลๆตอนเราไปแคมปิ้งกันเลยค่ะ
อ๋อไม่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะตอนนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ยังเป็น soft opening อยู่นะคะ จะมี grand opening จริงๆ อีกครั้งในเดือนมีนาคมค่ะ มาค่ะเข้ามาดูข้างในกัน ก็เป็นสไตล์แคมป์แบบนี้นะคะ จะเปิด8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ แต่ถ้าหลังช่วง Grand Opening ไปแล้วก็อาจจะมีการขยายเวลาเปิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ
ในส่วนของเคาน์เตอร์ที่ทำเครื่องดื่มนะคะ ทางร้านก็นำมาตั้งด้านนอกเป็นการชั่วคราวก่อนค่ะ ถ้าการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็จะ move โซนนี้เข้าไปด้านในนะคะ ที่คาเฟ่นี้นะคะ เขาก็จะใช้เครื่องทำเอสเปรสโซ่ช็อตแบบ manual ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเลยค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนู Blue Hawaii นะคะ ถ้าใครไม่ชอบกาแฟนะคะ ก็ มีเมนูที่เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟ แนะนำมากมายเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เมนูที่มายสั่งไปตัวนี้เขาเรียกว่า Dirty นะ ถ้ามายจำไม่ผิดเนาะ ก็คือจากที่น้องเขาแนะนำนะคะ ก็จะเป็น จะมีส่วนผสมของพานาคอตต้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมของกาแฟ ตัวนี้ที่มายเลือกนะคะ เมล็ดกาแฟก็จะเป็นตัวบราซิลค่ะ ซึ่งเมล็ดกาแฟของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอาราบิก้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเป็น special อาราบิก้าที่มาจากหลายที่ทั่วโลกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราชอบกาแฟแบบคั่วอ่อน คั่วเข้ม คั่วกลาง เราก็สามารถบอกน้องเขาได้ว่าเราชอบกาแฟประมาณไหน แล้วก็ให้น้องแนะนำว่ากาแฟ type นี้เหมาะกับเมนูเครื่องดื่มประเภทไหนได้ค่ะ อันนี้นะคะลองทานนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ลองชิมสิ เพื่อนๆ จะบอกว่ากาแฟที่นี่นะคะ โอเค number one เลย คือเลิศมากค่ะ เพราะว่าปกตินะคะมายเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอาราบิก้าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ หาแบบยากมากเลยนะคะ ที่เราจะเจอร้านกาแฟที่เป็นอาราบิก้า 100% นะคะ แล้วยิ่งที่นี่นะคะเป็นแบบ special อาราบิก้าด้วย แล้วก็มาจากหลายแหล่งทั่วโลกที่เราเลือกได้ อันนี้ถูกใจมายมากค่ะ รสชาติดีจริงๆ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่มายสั่งมาก็คือตัวบราซิลลาเต้นะคะ ซึ่ง มายก็ยังไม่ได้ลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนค่ะ รสชาตินุ่มแล้วก็มีส่วนผสมของนมแน่นอนเพราะว่าลาเต้เนาะ บราซิลลาเต้นะคะ เมนูนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวชลบุรีนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่แล้วนะคะ ถ้าผ่านมาแถวบริเวณเส้นถนนสุขุมวิทนะคะ ตรงบางแสนนะคะ เพื่อนๆก็ลองแวะมาที่คาเฟ่แห่งนี้ดูนะคะ น้องๆบาริสต้าที่นี่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดกาแฟได้ดีมากๆเลยค่ะ และเพื่อนๆก็สามารถเลือกกาแฟรสชาติที่เพื่อนๆต้องการได้โดยบอกกับน้องๆบาริสต้าเขาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของไมค์ไมค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากไมค์ด้วยนะคะ วันนี้ไมค์ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ